สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะสอนเกี่ยวกับการ จัด บัวหลวง ขนาดเล็ก ไม่ใช่จิ๋วนะคะ ขนาดเล็กลงพาน แล้วก็มีการเทเรซิ่นใส ด้วยนะคะ เรซิ่นใสแบบนี้เลย มันจะ ใส เหมือน กับน้ำเลย แล้วก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยสาหร่าย เอ่อ ตัวนี้ค่ะ ตัวมอสตัวสาหร่ายเนี่ยแบบสดนิ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำกันเลยแล้วกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่ เราก็เตรียมพาน พานที่เราจะใช้ จัดแต่งนะคะ เช็ดให้เรียบร้อยทำความสะอาด นะคะ เราก็จะใช้โฟม ในการทำฐาน หรืออาจจะใช้ โอเอซิส สำหรับดอกไม้แห้ง ห้ามใช้สำหรับดอกไม้สดนะคะ เพราะว่าดอกไม้สดเนี่ยมันจะป่น ไม่สามารถจะใช้กาวติดได้ค่ะ นะคะ พอดีว่าวันนี้โฟมเรามันจะบางมาก ถ้าเกิดเราใช้หนา หนาขึ้นมานะคะ เหนือตรงนี้เราพยายามให้ต่ำ ต่ำจากขอบพานนะคะ ถ้าเกิดเราใช้หนาเราก็สามารถ เอ่อ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเป็นทรง ทรงโค้งๆ เพื่อที่ไม่ต้องเปลืองดินมาก พอดีวันนี้มีแบบบางนะคะ เราก็ จะมา ทำให้มัน ติดกันโดยการ เอ่อ ทากาวเพียงเล็กน้อยตรงขอบเนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เอ่อ ถ้าเกิดกาวแห้งเกินไปแข็งตัวแล้วจะเสียบไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ทาขอบเสร็จแล้วเราก็แปะไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดินหุ้มอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ พอ พอกาว เดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ยติดตรงไปนี้โดยใช้ปืนกาวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใช้ปืนกาวลงไปเลยค่ะ นะคะ ตามขอบ ติดไปเลยค่ะ นี่นะคะ ติดให้อยู่อย่างนี้ นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะสอนผสมสีไปด้วย เพราะว่าเคยมีคนถามแล้วยังไม่ได้ทำผสมสี อันนี้เราก็เอาไปรอไว้ก่อนนะคะ พอเรา วันนี้เราจะผสมสีดินต่อนะคะ สีดินเราก็จะแบ่งมา การผสมสีดินเราจะ ผสม ทีละน้อย ดินเนี้ยเราจะใช้ประมาณแค่ไหนเราก็ผสมแค่นั้น แล้วเราก็จะบีบสีไป ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าสีเข้มปุ๊บเนี่ย มันจะ แก้ยากต้องเพิ่มดิน ห้ามเอาสีขาวไปผสมนะคะ ไม่ได้เลย นี่นะคะวันนี้จะใช้สีน้ำตาลหน่อยๆ เพราะว่าเราจะทำเป็นดิน ตรงฐานบัว นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ผสมดินไปเลย ใช้ครีมพรช่วยให้มือ ดินไม่ติดมือนะคะ ค่อยๆนวดไปค่ะ การนวดดินเยอะๆเนี่ยทำให้ดินนิ่มด้วยนะคะ ถ้าเกิดสียังไม่เข้มเราก็ค่อยๆเพิ่มทีละหน่อย เราไม่ควรที่จะผสมไปทีละเยอะๆ แล้วก็ จำไว้อีกอย่างหนึ่งว่า เมื่อดินแห้งแล้วสีจะเข้มจาก สีที่เราเห็นอยู่ตอนดินเปียกเล็กน้อย นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ผสมอย่างนี้เลย เดี๋ยว เราจะข้ามขั้นตอนตอนนวดนี่ไปเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะ จัดกระถางบัวแล้ว นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ดินสามสีนะคะ เป็น เป็นตัวที่ เคลือบ ล้อนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สามสีแล้วก็ผสมกันแค่หลวมๆ นวดกันแค่ให้สีมันสลับนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วเราก็นำมันไปรีด รีดเสร็จแล้วเราก็ตัดโดยประมาณเพื่อที่จะครอบตรงนี้ นะคะ ดินส่วนที่เหลือเนี่ย เราก็ มาประกอบ ตอนนี้จะมาทำให้มัน นูน เสมอ นิดหน่อยนะคะ เอาดินที่เรารีด มาแปะ เคลือบเลยค่ะ ทำให้มันนูนๆหน่อยเพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็น กระถางใสนะคะ มีน้ำด้วย นี่นะคะ แปะดินเข้าไป ประมาณนี่ค่ะ แค่นี้น่าจะพอละ ตกแต่งให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมา จัดกัน เก็บขอบตรงนี้ให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดเราจัดแล้วก็จะจะมาทำความสะอาดตรงส่วนนี้ยากนิดนึง นะคะ เดี๋ยวทำเรียบร้อยแล้วจะเริ่มจัด กันเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราเตรียม พานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มจัดกันเลยเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งคือเราควรจะวางให้อยู่ในระดับสายตาของเราเพื่อที่จะมองกะระยะด้านข้างนะคะอย่างอันนี้นี่เตรียมเสร็จแล้วนะคะนี่จะให้ดู นะคะ นี่นะคะ มองให้ระดับสายตา เราจะได้รู้ว่าเราควรจะจัดวางยังไงนะคะ โอเค การจัด ดอกไม้นะคะเราก็จะเริ่มจากตรงกลางใช้กาวนะคะแล้วก็ใช้ครีมตัด กะเลยว่าจะต้องอยู่ในระดับไหนนะคะ ตัด นะคะ แล้วก็ จิ้มกาวเล็กน้อยนิดเดียวนะคะ แล้วก็เริ่มเสียบ เนี่ยค่ะเริ่มจัดได้เลย นะคะเริ่มจัดได้เลย กะความสูง นะคะ เสียบ ตามความพอใจของเราเลยค่ะ เราจะเอาไว้ในระดับไหนอะไรยังไง นะคะ ทั้งฝักทั้งตูม ตามใจเราเลย นะคะ ฝักตูมแย้มบาน ตามใจ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วเลยดีกว่าค่ะ นะคะ ตอนนี้เราจัดเสร็จแล้วนะคะ พานี้เพิ่งปักเสร็จเมื่อกี้นี้ เรา ต้องรอตรงส่วนที่เป็นกาวที่มัน เราจิ้มลงไปเนี่ยให้แห้งแล้วก็อยู่ตัวนะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตยกอันที่จัดไว้แล้วมาให้ดูนี่นะคะ อันนี้คือจัดทิ้งไว้แล้วก็แห้งแล้ว เราก็มาดูความเรียบร้อยอีกรอบนึงก่อนจะทาเลสเอก่อนที่จะเทเรซิ่นนะคะ ว่า เออมีตรงไหนเบี้ยว ตรงไหนไม่เรียบร้อย บ้าง ทีนี้ เพื่อความสวยงามนะคะ เราจะมีการใส่ตัว สลายพวกนี้เข้าไปตกแต่ง ด้วยนะคะ ด้านใต้ ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป นะคะเนี่ยปิดปิดไว้ ตรงไหนไม่สวยไม่งามก็ปิดปิดไว้เลย นะคะ เราสามารถที่จะเอาปลาตัวเล็กๆที่ทำจากดินไทยเนี่ยมาใส่ตอนเทเรซิ่นได้นะคะ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าดอกไม้มันจะแน่นเกิน ที่จะ ที่จะใส่ปลาเนาะ ก็เอาอันนี้เป็น นะคะ ใส่เข้าไป นี่เลยค่ะ ก็จัดเรียงให้มันสวยๆข้างใต้นะคะ เดี๋ยว เรียงเสร็จแล้ว จะมีการเทเรซิ่น จะมาผสมเรซิ่นแล้วก็เทนะคะเนี่ย แล้วแต่เราเลย นะคะ จัดไปได้เลยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการเทเรซิ่นเลยดีกว่าค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เรซิ่นหล่อใส มันจะใสออกมาใสเหมือนน้ำเลย เราก็เทใส่แก้วค่ะ ในปริมาณที่เรากะได้ว่าเราจะใช้ประมาณนี้ นะคะ การผสมเรซิ่นผสมเสร็จต้องใช้ทีเดียว ที่เราผสมใช้ให้หมดเลยนะคะ ทิ้งไว้ไม่ได้เพราะมันจะแข็งไม่สามารถเทกลับคืนได้ด้วย เมื่อเทเรซิ่นแล้วเราก็จะใช้ตัวทำเรซิ่นแข็งนะคะ ผสมเข้าไป เอ่อ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ นะคะ กะประมาณเอา นะคะ แล้วก็ ใช้ไม้คน เนี่ยค่ะ ผสมไม่เท่ากันเลย นี่นะคะ ผสมตี ให้ดีๆเลยค่ะ จะใสออกมาใสเหมือนน้ำเวลาเวลาที่มันแข็งแล้วนะคะ นี่นะคะ วิธีการเท นี่ค่ะอันนี้เราใส่สาหร่าย จัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ตรวจเช็คอีกสักรอบนึงก่อนเทเรซิ่น ตอนนี้เราเริ่มเทเรซิ่นเลยแล้วกัน นี่นะคะตะแคงค่ะนี่เราต้องการที่จะให้ข้างบนเปียกด้วย ตอนแรกเลยนะคะก็จะตะแคงเนี่ยแล้วก็ พยายามเทให้มัน ขึ้นไปข้างบนค่ะ ปึ๊บระวังหกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตะแคงกลับคืนมานะคะนี่มันเปียกเปียกส่วนบนที่เราต้องการให้ถึงละ ทีนี้เราก็ เทตามปกติค่ะ นี่นะคะ เทไปเลยค่ะให้หมด ทีเดียว เทในระดับที่เราต้องการนะคะ คอยดูฝั่งด้วยระวังมันจะหกนี่นะคะ หมดละ ในระดับที่เราต้องการ เก็บงานให้เรียบร้อย ระวังอย่าให้เลอะ นี่นะคะ ทีนี้ ตอนนี้เทเสร็จละเราก็รอแห้ง นะคะ รอแห้งเสร็จตอนนี้ก็ใช้ได้เลยเดี๋ยว จะ มาให้ดูตอนแห้ง ทีหนึ่งแล้วกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ทิ้งจนเรซิ่นแห้งแล้วเนาะนี่ใสเลยเห็นไหมคะ ใสเหมือนน้ำ ใสมากๆเลยนี่นะคะ นี่ สำเร็จไปด้วยดีแล้วก็สวยงามนะคะ ถ้า ชอบคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะติดตามผลงานการทำงานฝีมือชิ้นต่อๆไปซึ่งจะนำเสนอให้ชมกันเรื่อยๆนะคะฝากกด Subscribe ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ